สีดำสวยงามมากๆนะฮะคันนี้นะฮะเราจัดเคลือบแก้วนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มให้กับ เอฟ ซี ไปเลยนะครับคุณอยากจะเอาเข้ามาเข้าศูนย์บริการตอนไหนก็ได้นะครับภายในระยะระยะเวลาหนึ่งปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเฉพาะเคลือบแก้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าน่าจะร่วมหมื่นบาทนะครับนี่ฮะทรงสวยๆเลยนะฮะกับเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง นะครับได้ล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กตรงรุ่นเดิมจากศูนย์นะครับพร้อมกับยางใหม่ป้ายแดงนะครับจัดให้กับลูกค้าแบบใหม่ๆเลยนะครับผมนี่ฮะทรงสวยงามมากๆครับคิ้วโครเมียมนะครับหรือนะครับคิ้วรีดรางน้ำนะครับสวยๆเลยนะฮะ สภาพเนี่ยฮะผมอยากจะบอกกับ เอฟ ซี ว่า สวยงามนะครับแล้วก็เดิมๆนะครับไฟท้ายดูครับ รุ่นนี้นะฮะเอกอยากจะตอบโจทย์นะครับว่ามันเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับไม่กินน้ำมันนะฮะเหตุผลคือมันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เครื่องยนต์หัวฉีดสี่สูบเท่านั้นนะครับเป็นรหัสสองเจ็ดหนึ่งนะครับผมอ่ะดูรอบคัน สักครู่เดียวเดี๋ยวจะพาไปชมภายในนะฮะว่าคันนี้ภายในจะสวยสดงดงามแค่ไหนไปชมกันเลยนะครับอ่ะขออนุญาตเปิดก่อนนะฮะประตูแรกเลยหน้าซ้ายนะครับ นี่ครับจุดเด่นนะฮะของเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง นะฮะภายในค่อนข้างที่จะหรูหรามากๆนะครับดูครับ สวยงามจริงๆนะครับออปชั่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็น เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็สามารถที่จะมี memory นะฮะสามจุดเลยนะครับสามารถที่จะปรับได้หลายระดับนะครับก็ขอฝากสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาลองขับอยากจะมาดูว่าเอ๊ะรถเบนซ์เนี่ยที่เขาบอกว่ามันแพงมันหรูหราจริงไหมมาที่นี่คุณจะไม่ผิดหวังนะครับเบาะทรงเดิมของเขาเลยนะครับเป็นเบาะหนังสวยๆนะไม่มีขาดนะครับฟองน้ำเดิมๆนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะลายไม้รอบคัน บอกกับ เอฟ ซี ว่าคันนี้แอร์แบ็กเยอะมากๆนะฮะสิบสองใบสิบสองลูกโอ้โหเยอะจริงๆนะครับผมอ่ะนะครับก็เดี๋ยวเรานะครับมาดูจุดอื่นๆกันต่อเลยนะครับขออนุญาตปิดนะครับ อ่ะมาดูนะครับประตูนะครับหลังซ้ายนี่ครับ ภายในเนี่ยนะฮะทั้งประตูทั้งสี่บานสี่จุดเนี่ยสวยๆเลยนะครับเบาะคนนั่งก็เดิมๆสะอาดนะครับเหมือนจะไม่ค่อยมีคนนั่งเลยคันนี้ได้แอร์หน้าหลังด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูจุดอื่นกันต่อเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะฮะ เปิดด้วยกุญแจรีโมทนะครับผมอ่าไม่ต้องใช้มือนะฮะใช้นิ้วจิ้มสัมผัสไปที่รีโมทนะฮะอัตโนมัติขึ้นมาเลย นี่ครับผม ภายในนะครับสวยสะอาดนะครับกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะนะครับเข้ามาดูได้นะครับอ่ะยางอะไหล่เรามีให้พร้อมนะครับ พิกัดของร้านเรานะฮะ รามคำแหงนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะฮะเขตมีนบุรีสามารถมาดูได้เลยนะครับผมนี่ฮะ ผิวพรรณคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารอบคันนั้นตำหนิน้อยมากๆนะครับตำหนิน้อยมากๆยกเว้นนะครับอาจจะมีริ้วรอยนะครับขนแมวให้ท่านได้เห็นแต่นะครับรอยขีดข่วนหนักๆหรือชนหนักมาไม่มีครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับนี่ฮะ ภายในนะครับหลังขวานะครับลายไม้สวยๆเลยนะครับสวิตช์ เปิดปิดนะครับปุ่มต่างๆนะครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพสวยและก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมก็ขอฝากนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถเก๋งนะครับมาเอาไปครับยินดีรับแลกรับเทิร์นอ่ะมาดูจุดสำคัญนะฮะฝั่งทางด้านคนขับนะครับประตูนะฮะชุดควบคุมนะฮะเดิมๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมนี่ฮะสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ ภายนงภายในสะอาดมากๆนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะบอกตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วนะครับผม อ่าสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูห้องเครื่องกันนะครับผม อ่านะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันจึ๊บ อ่ะมาเลยครับ ขออนุญาตเปิดนี่ครับ ขับหลังเครื่องยนต์พันแปด แรงแต่ประหยัดน้ำมันนะครับผมนี่ฮะของจริงครับ หน้าเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับสายไฟ นะครับท่อน้ำท่อน้ำมันท่ออากาศนะครับถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะฮะใครที่สนใจอยากจะได้ รถเบนซ์ขับไว้ใช้งานนะครับต้องมาที่นี่ครับ ไม่ผิดหวังครับกับ Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง คันนี้นะครับนี่ฮะภายในห้องเครื่องนะครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้นะครับผมอ่าแผ่นกันความร้อนก็เดิมๆจากศูนย์เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะปี สองพันสิบสี่ นะครับ Mercedes-Benz E สองร้อย ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง กับราคาครับจัดไปครับ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาใครสนใจครับสายด่วนครับพี่พันธ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์พิกัดของร้านครับรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครรับแลกรับเทิร์นรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อคันนี้ฟรีดาวครับมาได้เลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ